สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโพสต์รีวิวบินไปทำนมที่เกาหลีไตวายเฉียบพลันเผยสาเหตุเพราะยาเม็ดเดียวจากกรณีหญิงสาวรายหนึ่งได้ออกมาแชร์เรื่องราวนาทีชีวิตเป็นไตวายเฉียบพลันที่เกาหลีหลังบินไปผ่าตัดทำหน้าอกโชคดีหมอฟอกเลือดช่วยไว้ได้ทันก่อนบินกลับมารักษาตัวที่ไทยจนดีขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด สิงหาคมคุณเอรินปิ่นงามเจ้าของคลิปเปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์ว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาตนได้บินไปผ่าตัดแก้ไขหน้าอกที่ประเทศเกาหลีและวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็ได้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยและกลับไปนอนพักซึ่งตนนั้นได้เตรียมยาแก้ปวดไปเองโดยเป็นยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ซึ่งค่อนข้างออกฤทธิ์รุนแรงโดยหลังจากผ่าตัดฤทธิ์ยาสลบก็ยังคงเหลืออยู่จึงหลับยาวไป เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงและเมื่อตื่นมาก็มีอาการปวดหน้าอกจึงได้กินยาแก้ปวดที่เตรียมไปแต่กินน้ำตามไปแค่นิดเดียวก็หายปวดจากนั้นผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันตัวเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆแต่ยังคงใช้ชีวิตปกติไปกินไปเที่ยวได้แต่มีอาการอ่อนเพลียง่วงนอนตลอดจนกระทั่งวันที่สี่ตนจึงกลับไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ตนทำหน้าอกอีกครั้งเพราะร่างกายเริ่มไม่ไหวเท้าแตะพื้นไม่ได้เลยมีอาการเบลอไม่ได้สติในตอนนั้นคุณหมอแจ้งว่าอาจจะเป็นเพราะตนเลือดจางเลยทำให้อ่อนเพลียและได้ให้น้ำเกลือแต่ไม่ดีขึ้นจึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในเกาหลีจากนั้นเมื่อถึงโรงพยาบาลก็ได้เจาะเลือดเพื่อดูค่าความเข้มข้นของเลือดกลับพบว่าเลือดเป็นกรดและค่าไตสูงมากคุณหมอจึงได้แจ้งการรักษาว่าต้องเจาะคอและฟอกเลือดฟอกไตตอนนี้เลยในขณะนั้นตนกลัวและได้ขอกลับไปรักษาตัวที่ไทยแต่คุณหมอแจ้งว่าถ้าไม่ฟอกวันนี้ก็ตายจึงฟอกไตไปทั้งหมดสี่ครั้งและอยู่ในห้องฉุกเฉินสองวันและวันที่สามอาการดีขึ้นก็ได้ออกมาพักที่ห้องปกติหลังจากนั้นนอนรักษาตัวอีกสามวันก็ได้บินกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยตนก็ได้ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลและได้ตรวจเลือดอีกครั้งคุณหมอก็มีการซักประวัติและตรวจเพิ่มเติมก็ทราบว่าตนกินยาชนิดนี้และดื่มน้ำน้อยคุณหมอแจ้งว่าตนเป็นไตวายเฉียบพลันซึ่งสามารถหายกลับมาเป็นปกติได้ตนก็ดีใจเพราะตอนแรกที่เกาหลีบอกว่าตนเป็นไตเสื่อมจากนั้นตนได้แอดมิดไปสองวันและตอนนี้ตนไม่มีอาการผิดปกติอะไรแล้วแต่ยังคงต้องกลับไปตรวจค่าไตเรื่อยๆเพราะการรักษาอย่างอื่นทางโรงพยาบาลที่เกาหลีได้รักษาเรียบร้อยหมดแล้วต่อจากนี้ก็รอฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติเหมือนเดิมซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ทำให้ตนฉุกคิดว่าเมื่อก่อนไม่เคยระวังตัวใช้ยาที่ใช้เป็นประจำกินทุกอย่างเวลาปวดท้องปวดหัวเพราะคิดว่าถ้าอันตรายจะมาขายได้ยังไง จะทำให้โคม่าได้ เพียงเพราะไม่กินน้ำ ทั้งที่ผ่านมาตนไม่เคยเจออะไรแบบนี้ พอมาเป็นเพราะยาเม็ดเดียวก็ทำให้ตกใจช็อกมาก เพราะว่าตนผ่านการทำศัลยกรรมมาหลายอย่าง ยังไม่หนักเท่ากินยาเม็ดเดียว เลยอยากให้ทุกคนระวังมากๆ ที่โพสต์คลิปไปเพราะอยากเตือนภัยทุกคน อยากให้รู้ถึงความอันตรายของยาชนิดนี้ จะได้ไม่เป็นเหมือนตน เพราะหลังจากโพสต์คลิปไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ว่ากินยาชนิดนี้ไปแล้วไตวายเฉียบพลันเหมือนกัน สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนระวังเรื่องการซื้อยาทันเอง ไม่อยากให้เก่งกว่าหมอ เพราะบางทีเวลาไม่สบาย ไปซื้อยา ตนมักจะบอกว่าไม่เอาพารา เพราะเอาไม่อยู่ แต่อยากบอกว่าจริงๆแล้วแค่พาราก็พอ และอยากให้ระวังเรื่องกินยาชุดเพิ่มเติมด้วย เพราะก็อันตรายเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ